They walk around the beach and clean. See those with the orange jacket?
Hola Hola เฮ้ยเฮ้ย จำเลยจำเลย How old are you? Why you look so old? Why you look so old? นะ Dog here so cute. They have a lot of hair. เหม็น Welcome to Pichilemu.
Trin.
คลื่นใหญ่มากเลยทุกคน ว้าว
อร่อยมาก
อร่อย อันนี้คือ square ของที่นี่นะคะ เป็นจัตุรัสของที่นี่นะคะ อย่างที่บอกคือทุกที่มีจัตุรัสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมืองไหนจะเล็กจะใหญ่ก็จะมีเป็นหย่อมเล็กๆ เหมือนสวนสาธารณะเนาะ
This is one of my favorite places in Chile.
This is one of my favorite places in Chile. This is one of my favorite places in Chile. This is one of my favorite places in Chile. This is one of my favorite places in Chile.
This is one of my favorite places in Chile. I've been here many times, and I like it in this time of the year. Now it's winter, because in summer, especially in February, too many people, too many people everywhere. And now it's quiet, it's clean, and we are very lucky because we had 2 days, sunny days, and it's not cold. So we're so lucky. We're so lucky. Look how bright it is.
อันนี้เราพากันที่ viewpoint นะคะ ไปกันค่ะ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ The World Surfing Championship เหรอเจ้าเวีย
Yeah, like 2 weeks ago, 3 weeks ago, something like that.
ที่นี่ก็จะมีพวกชาวต่างชาติเนาะมาเล่นเซิร์ฟด้วย เรามาไม่ทันอาทิตย์นั้นนะคะ แต่ดีแล้วแหละเพราะว่าพวกเราไม่ชอบคนเยอะๆเนาะ Hola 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 Let's go Let's go Vamos vamos โอ้ยมีคนกระโดดน้ำด้วย เอ้ยก็กระโดดน้ำแล้ว โอ้ Oh my god โอ้ย โอ้ย อาหารกลางวันวันนี้ค่ะ อันนี้เป็นปลาอะไรสักอย่างกับข้าวนะคะ อันนั้นของคุณป้าป๋า Cazuela ค่ะ เป็น cazuela beef เป็นเนื้อนะคะ แล้วก็มีฟักทองมันฝรั่งแครอท Rico Rico <laughs> อันนี้เป็นของจาเวียค่ะ น่ากิน พวกเราขนของจากไทยมาขายเยอะเลยค่ะ มีทั้งต่างหู มีทั้งพินติดกระเป๋า กำไลข้อมือ สร้อยคอ แล้วก็ตัวรีดติดกระเป๋านะคะ ก็หลายอย่างมากๆเลยค่ะ มาเอาประสบการณ์ค่ะ แล้วก็มาเอาตังค์ด้วยนั่นแหละอยากได้ตังค์นะคะ เที่ยวไปก็อยากทำตังค์ไปด้วยนะคะ แล้วก็ ไม่เคยลองขายอะไรแบบนี้นั่งหนาวๆอย่างนี้นะคะ <laughs> สนุกดีค่ะ เปิดโลกทรายมากๆเลยทรายชอบนะไม่แต่ว่าคนที่ขายก็อาจจะเป็นจาเวียนะคะ เพราะทรายก็ยังพูดภาษาสเปนไม่คล่องเนาะก็ดีค่ะแปลกใหม่ดี Hola. How much it is?
2,000.
ฮะ
2,000.
เออ เอ้ยลามา <laughs> เออน่ารักจังเลยลามาน่ารักจัง โอ้ยตอนนี้เวลาประมาณ5 โมงแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วชักเริ่มหนาวขึ้นเรื่อยๆ จะนั่งกันไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวอาจจะต้องเก็บร้านก่อนและหนาวหนาวไหม
เอามา
หนาวมากคือหนาวมากนั่งเฉยๆมันหนาวไงแต่ถ้าแบบ activity มันก็จะหนาวน้อยกว่านี้หน่อย
เอา
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านซูชิโรนะคะ เขาขายซูชิโรเป็นแท่งยาวๆ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามันจะเป็นยังไง มันมาเป็นทอดเป็นท่อนอย่างนี้เลยค่ะ มันทอดมาเป็นท่อนๆอย่างนี้เลย แล้วก็มีไก่มีชีสสั่งไส้ไก่ชีสถูกที่สุดนะคะ 2,500 ชิเลียนเปโซ แล้วก็ไม่ค่อยมีรสชาติอะไรเท่าไหร่ก็คือไก่ๆมันๆชีสๆแต่ว่ามีซอซีอิ๊วขาวมาให้ก็โอเค
Some people come because they want to buy fresh fish.
อ่า
They're selling.
จากนั้นพวกเราก็เดินทางกลับกันแล้วค่ะ พาชมบรรยากาศต้นสนสวยๆนะคะ รวมถึงบรรยากาศหมอกหนาจัดๆเลยที่คุณพ่อขับรถเก่งมากๆเลยนะคะ หมอกลงเยอะมากมีบรรยากาศหลายแบบมากๆเลย รวมถึงเราจะลากันไปด้วยภาพบรรยากาศภูเขานะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย